สวัสดีค่ะ ไอสึรายงานตัวค่ะ อยากได้รูปภาพสวยๆ แบบลิซ่า Blackpink แต่ว่าเราไม่มีกล้องฟิล์มแบบเขา แอปพลิเคชันบนมือถือก็ช่วยได้นะคะ อย่างแอปนี้แอป Huji แอปพลิเคชันกล้องฟิล์มที่สวยฟรี และเวลาถ่ายรูปนะคะ ก็จะมีตัวเลขบอกวันที่เหมือนกล้องฟิล์มสมัยก่อนเลยล่ะค่ะ ที่สนุกไปกว่านั้นนะคะทุกคน เวลาเราถ่ายรูปนะคะ ระบบก็จะสุ่มฟิลเตอร์ให้กับเราด้วย ได้อารมณ์เหมือนถ่ายรูปจากกล้องฟิล์มจริง ๆ เลยค่ะ ว่ารูปที่เราได้นั้นจะสวยหรือจะเสียกันแน่นะ ซึ่งแนวภาพเสียที่ว่านี้ก็หมายถึง ภาพที่ไม่ชัดบ้าง ภาพไหวบ้าง มีแสงพาดหน้าบ้าง เพราะเวลาเราใช้กล้องฟิล์มก็มักจะได้แบบนี้ออกมาบ่อยๆละค่ะ ซึ่งบางคนก็อาจจะมองว่า อุ๊ย ภาพเสีย แต่บางคนก็อาจจะชอบแบบนี้ก็ได้ บอกว่าแบบ art art นะ แต่ถ้าใครไม่อยากลุ้นว่าภาพกล้องฟิล์มของเราออกมาเป็นแบบไหน ลองแอปอื่นๆได้นะคะ อย่าง dazz cam แอปที่ไอดอลเกาหลีหลายๆ คนเขาก็ใช้กัน แอปก็จะมีฟิลเตอร์กล้องฟิล์มต่างๆ ให้เลือก ได้ภาพแบบไม่ต้องเดา มีให้เลือกใช้ทั้งฟิลเตอร์ฟรี และฟิลเตอร์เสียตังค์นะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากเดา และก็ไม่อยากเสียตังค์แอป b612 ก็มีฟิลเตอร์กล้องฟิล์มเหมือนกันนะคะ ตัวฟรีมีฟีเจอร์ให้เล่นเยอะเลย และคนเกาหลีก็ใช้กันเยอะเลยค่ะ และที่เด็ดของแอปนี้ก็คือ เขามีฟิลเตอร์แสงวงๆสีๆเหมือนเส้นสีรุ้ง และมีพระอาทิตย์ยามเช้า สไตล์แบบโรเซ่และพี่จีซูด้วยนะคะ ได้ภาพสวยๆ สไตล์ Blackpink โดยที่ไม่ต้องซื้อกล้องฟิล์ม หรือโคมไฟโรเซ่ ง่ายๆ แค่นี้นะคะทุกคนก็ถ่ายรูปเท่ๆ cool ๆ เอาไว้โพสต์ลงโซเชียลกันได้แล้ว ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ